เพื่อนผมพามา ชมหม่อนนะ หม่อนที่ปลูกในกระถางอะเพื่อนถ้ามีเนื้อที่เนื้อที่หน่อยอะ ปลูกไว้ทานได้นะเพื่อนคือแดดครึ่งวันก็ได้นะ เนี่ย มันจะออกผล มันจะออกผลให้ทานทุกช่อทุกกิ่งเลยนะคือแต่เพื่อนมันมี เอ่อ เพื่อนต้องริดใบอ่ะก่อนที่เพื่อนจะเนี่ย เนี่ย เพื่อนต้องเด็ดริดใบออกให้หมดนะผมมีทำคลิปเอาไว้นะเพื่อนคือรูดใบทิ้งให้หมดเลยเหลือแต่กิ่งนะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินแค่นั้นแหละ เพื่อนก็ได้กินหม่อนทั้งปีนะนะครับมันมันได้กินประมาณสามรอบอ่ะเพื่อน เนี่ยอย่างผลเนี้ยสุกแล้วเนี่ย แต่จริงๆมันต้องดำนะมันต้องดำนะเนี่ย นะ เนี่ย เพื่อนมาปลูกกันอ่ะปลูกในกระถางจริงอ่ะเพื่อนดูนะเนี่ยในกระถางนี่คืออยู่ในกระถางนะเนี่ยลากขึ้นมา เนี่ยลากขึ้นมาลากขึ้นมา ลากขึ้นมาลากขึ้นมาก็ก็จะเป็นเนี่ยหม่อนเห็นไหมต้นหม่อน อย่างเงี้ย เห็นปะเพื่อน เนี่ยออกแทบทุกช่อทุกกิ่งแล้วเพื่อน นะ เนี่ย เห็นปะ เออเนี่ยเห็นไหม นะ แม้แต่ไอเนี่ย มะกอกฝรั่งเองอ่ะเพื่อนเนี่ย นี่ก็ปลูกในกระถางนะเนี่ยเห็นปะ เนี่ยอันนี้แดดแดดครึ่งวันนะเพื่อนเนี่ยปลูกในกระถางจริงเนี่ย เนี่ยกระถางแต่กระถางใหญ่หน่อยนะ เห็นไหม ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามันก็ มีนี่คือพวงอันหนึ่งสอง สาม สี่ สี่เนี่ยเพื่อน มาปลูกเหอะยอดก็กินได้นะเนี่ย เนี่ยมันกินได้ตั้งแต่อ่อนยันแก่เลยนะ เนี่ย เนี่ยยอดอ่อนๆเงี้ยก็กินได้เอาไปจิ้มน้ำพริกกินอะไรเงี้ย ปลูกปลูกไว้นะครับเพื่อนพวกนี้มันไม่มีสารเคมีอ่ะ เออมันกินง่ายอ่ะ นะครับ โอเคครับเพื่อนสวัสดีครับ